นี้วันที่ สิบสาม เดือนธันวานะคะ ก็จะติดลบประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสองโมงและบ่ายโมงสี่สิบสองนาทีนะคะ แล้วบรรยากาศนอกบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ไปดูบรรยากาศวันที่ติดลบ ยี่สิบเอ็ด กันค่ะ นอกบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีก็จะออกแบบไม่สว่างมาก ก็จะประมาณเนี้ยนะคะ ขาวๆไปหมดเลย เปิดนอกบ้านมาก็เนี่ยอย่างเงี้ยเลย ต้นไม้ก็ขาวหมด เสียงเดินบนหิมะวันที่ติดลบเยอะๆ ก็จะประมาณนี้ดังอย่างเงี้ยเลยนะคะ คือหิมะมันแห้งอะกรอบดีไหม <laughs> เสียงเหมือนมันกรอบๆเลยเนาะ สีส้มๆนี้เป็นไม้ที่เราปักเอาไว้เวลาที่เราไถหิมะนะคะ ก็จะเป็นเกล็ดเลย เดี๋ยวให้ดูซูมใกล้ๆอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ snowflake ดูต้นไม้ ดูนะ <laughs> มันมีแต่หิมะขาวโพลนไปหมด อากาศจะแห้งมากๆเลย นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ในวันที่ติดลบเยอะๆ ติดลบยี่สิบเอ็ด เกือบยี่สิบสอง ตอนกลางคืนก็จะหนาวกว่านี้นะไปแล้วไม่ไหวแล้วเข้าบ้านดีกว่ามันหนาวโอ้หนาวบู